สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับ จอ Android 12 นิ้วนะครับตัวนี้เป็น Snapdragon นะครับ ซีรีส์6นะฮะ Snapdragon 665 นะครับหรือ 6125 Android 13 นะครับ RAM 828 Android เวอร์ชัน13 นะครับ จอเป็น 1920 720 RAM 828 นะครับผม นี่ฮะ CPU Z นะครับผม แอปเช็คสเปคนะครับ8 core Snap 665 2.0 GHz นะครับ8 core นะครับเป็นตัวแรง ของ Snapdragon นะครับ8128 นะครับ 1920720 นะครับ Resolution นะครับ Android เวอร์ชัน13 นะครับตัวนี้ 13 นะครับ YouTube Google Map สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ ระบบเดิมใช้งานได้ปกตินะครับรุ่นนี้ เสียงผ่าน AUX YouTube Google Map ได้หมดนะครับตัวนี้นะครับ มาแล้วนะฮะตัวนี้นะครับ เรียบร้อยเลยนะฮะ
ไอ้นี่มันใช้ Exynos 2200ใช่ไหม
รวดเร็วชัดเจนนะครับ รวดเร็วนะซูมได้นะครับตัวนี้ ลง Google Map ได้นะครับ Netflix รองรับนะฮะ แบ่ง2จอได้นะครับ โอเคนะครับตัวแรง ระบบเดิมอยู่ครบตัวนี้ W204 ปี 11 นะครับ สีคูปนะฮะ จากร้าน Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ กล้องหลังได้นะ เพิ่มกล้องได้นะครับปรับตาม พวงมาลัยได้นะครับ โอเคนะครับ